แม่วานได้ตัวใหญ่ๆอะเนาะ
ดูดูไม่ลังดำ
อืม
มันยังอยู่นั่น อย่างสองตัวนั่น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 
ชอบตัว
โอ้ย
เนี่ยอย่างว่ามันอาปาก
นั่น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 
แม่วานได้ตัวใหญ่ๆนี่ตัวมันยักษ์ๆเนาะ มันอยู่ลึกขนาดนี้เลยอะ
ลึกก็ลูก
นี่
หลังคาบ้านเปิดปิดได้ด้วย
อืม
นอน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 
โอ้ย
เสียงเหรอ เมื่อกี้เสียงอะไร
ปลาวาฬ อย่างน้อยๆละสองตัว
โอ้ผลน้ำผลน้ำมันเตียวเวียนมุนขึ้นแบบนี้เลยเมื่อเช้าที่มาเตียวลูก
อืม อืม
นอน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  ตรงตัวตามลังอยู่ตัว เริ่มขึ้นสีป่าแล้วเลย เริ่ม
ว้าว เรือนั้นไม่เคยวิ่งเรือมาชนมันทำเพื่อ
น้องกำลังอ้าปากเฮ้ย
หน้าบ้านนะครับผมนี่ปลาวาน อืม นี่เอาครามนี่กอกุลานะครับผมนี่กอกุลานี่เอาคราม
ป่าแล้วลูกลูกลูก
นะ
อืม
มันเป็นปลาว่านในหัวมันกลมๆไหม
อันยัง หัว
อืม
อาป่าอยู่นู่น นั่นนะ ตุ้มเลยไหม
ขึ้นข้างเรือเลยนะครับผมนี่ แค่แค่กันเลยนะครับผมนี่เออ เออ เออ นี่เรือแค่แค่เลยนี่ครับนี่
อุ้ยมันมา
โอ้มันมาเร็วมันมาเร็ว มันมาเร็ว
มันมาที่เรือแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ได้ถ่ายคลิปที่ท้ายเพื่อนเอา ปลาวาฬบรูด้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องจะขึ้นตรงไหน
โน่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 
นู่นนี่ไงนั่นไงปลาวาฬ ทุกคนเห็นเปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กำลังกินปลาเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่
เดี๋ยวพอมันติดห้างติดฝาปุ๊บ
มีสองตัวนะคะตัวใหญ่มาก นะตอนนี้ก็อยู่
โอ้ เฮ้ย
แค่แค่เกาะกุลาชุมพรนะคะ ทุกคนเห็นปลาวาฬเปล่า นู่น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 
โดดน้ำลงไปเลย อ่า ข้างกอ กอยุงพีเอก อ่าข้างข้างข้างกอกุลา ด้านเนื้ออ่ะ ด้านเนื้อกอกุลา
นั่นนั่นนั่นทุกคน
ข้างกอยุง
มันมีสองตัว ปลาวาฬบรูด้านะคะ
ลำวายลำวาย
โน่นโน่นโน่นนู่นขึ้นแล้ว
โน่โน่โน่ขึ้นแล้ว แต่ยังไม่อาป๋านะครับ ไม่เกินนี้ห้านาทีเดี๋ยวมันจะขึ้นอาป๋าให้ดูเดี๋ยวขอดูนะ ไม่หก
มีซองตัวนะคะ
สองตัวด้วย
นั่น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 
เฮีย
นั่นทุกคนตัวใหญ่มาก
อาป้านไปแล้ว สองนาทีครึ่งนะเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาอาป๋าให้ทุกคนเห็นอีกทีนึงเนาะ
ทะเลที่ชุมพรค่ะ แล้วแล้ววะ
โน่โน่โน่อาป๋าแล้วครับอาป๋าแล้วอาป๋าแล้ว
เอ้าอยู่ข้างนี่ นั่นพี่แม็ก
พี่แม็ก พี่แม็กหลวงเอว่าเพื่อครับเนี่ยผมเตรียมมาแล้วสองตัว ที่ว่าจะเอาไว้แกง
นั่นไง
งานแต่ง มึง
อืม ไปหิ้วข้างล่างเราได้ไงอะนู้นถ้าพี่เอ๋เข้ามาจากนู้นแป๊บเดียวเลยนะนะ
เดี๋ยวมันอาจจะว่ามาแค่เราก็ได้จะไปดู
สวัสดีค่ะนี่ไง
อันนั้นไม่เกิน ไม่เกินห้านาทีไปเรียกพี่นับไว้ไปหน่อย
สวยจังชายสวยมากดีใจมากครั้งแรกเลย
ถึงแหลกเลย
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิต
นั่นนั่นนั่นยังอยู่ครับอยู่สองตัวนะ
นั่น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 
เดี๋ยวถูกซับเลยไม่เห็นเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่
นั่นนั่นโอ้ยมันขึ้นแค่เรือแล้ว
โอ้มาแค่เรือเลยครับผม มาแค่เรือเร็ว มาแค่เรือเร็ว
มีเรือ เฮ้ยปลาขึ้นตรงนี้
โอ้ขึ้นทางเรือเลย
เฮ้ย ขึ้นข้างเรือเลยอะ
อย่าเราถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปว่า
เฮ้ยทุกคน
ขึ้นข้างเรือเลยนะครับผมนี่ แค่แค่